บริษัท เจ เอส แอล จำกัด เสนอรายการ เจาะใจ
เราได้คู่สมรสใหม่เอี่ยมอ่อง วันนี้วันที่หกเพิ่งต้นเดือน
โอ้โห
ใหม่สุด
คุณดำรงครับ จริงๆแล้วช่วงใกล้ๆปลายปีนี้อากาศมันจะหนาวนะครับคนสมรสไม่ใช่คู่เดียวหรอกครับเยอะมากคนแต่งงานเยอะมากเยอะมาก
เดือนสิบ อ๋อแน่นอนแน่นอนเพียงแต่ว่าคู่นี้เขาไม่ใช่ธรรมดางานแต่งงานเขาใหญ่โตมโหฬารผู้คนไปกันมากมายก่ายกอง แล้วก็โด่งดังมากเพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นดารามีชื่อเสียง
ผมรู้จัก
เคยมาออกรายการเราฮะยังคุยเรื่องแต่งงานเรื่องบ้านเขาเลย
อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะ
ทราบแล้วทราบแล้วแต่งไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับครับ วันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่งวันนี้วันที่หกยังไม่ทันครบอาทิตย์ดีเรียกว่า
ครับ หม้อยังไม่ดำอ่ะ
หม้อหุงข้าวหม้อ
หม้อหุงข้าวยังไม่ดำอ่ะใช่ไหมฮะข้าวใหม่ปลามันอ่ะ
สมัยนี้คงไม่ดำมันเป็นไฟฟ้า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เรียกว่าเรามาสดๆร้อนๆเลยท่านผู้ชมคงจะทราบแล้วนะครับพูดขนาดนี้ก็คือคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง
ครับ
และคุณธัญญาโสพล
ครับ
ซึ่งคงจะได้ข่าวไปแล้วจากโทรทัศน์บ้างจากหนังสือพิมพ์บ้างแต่คืนนี้เราจะเชิญทั้งคู่มาเจาะใจลึก
ครับ
ซึ้ง รู้เรื่องทุกอย่างและทันใจด้วยเพราะเพิ่งแต่งไปหกวันเองครับ
และเป็นคู่มือสำหรับคนที่จะแต่งงานต่อไปสำหรับคุณสัญญาด้วย
ครับผมจะตั้งใจดูมาก
แต่เพื่อคุณสัญญาและเพื่อท่านผู้ชมได้มีโอกาสสัมผัสพิธีแต่งงานแบบไทยแท้ๆ
ฮะ
แบบไทยโบราณโบราณยกขันหมากกันซึ่งเขาได้ประกอบพิธีนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
ต่อไปนี้เจาะใจจะพาท่านไปพบกับบรรยากาศนั้นอารมณ์นั้นในวันนั้นว่าน่าสนใจเพียงใดครับขอเชิญครับ
เมื่อได้ฤกษ์ขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวก็เริ่มตั้งขบวนและออกเดินทางไปยังบ้านเจ้าสาว เมื่อไปถึงบ้านก็จะมีฝ่ายเจ้าสาวมากั้นประตูเงินประตูทอง เถ้าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวคือคุณสมบัติเมธานีก็ต้องทำการแจกเงินค่าผ่านทางโอ้โหยังกับขึ้นทางด่วนเจียวนะครับ นั่นแน่เจ้าสาวมาแอบดูไม่รู้ดูเจ้าบ่าวหรือว่าดูเงินที่แจกนะครับ แล้วเจ้าบ่าวก็มาถึงเรือนเจ้าสาวจนได้ ทำการถอดรองเท้าขึ้นบ้านตามประเพณีนะครับ จากนั้นก็ต้องผ่านด่านสุดท้ายให้ได้ <laughs> แต่ผ่านไม่ไหวจนต้องไปขอแรงเพื่อนเจ้าบ่าวคือคุณนีโน่มาช่วยกัน
ตัวนี้อันนี้แต่งตัวหล่อขนาดนี้เนี่ยนะฮะจะผ่านขนาดนี้เนี่ยขอผ่านไปอย่างสบายๆได้ไหม ในฐานะที่รู้จักกับรู้จักกับพี่อ๊อฟมาตั้งนานแล้ว เฮ้ย สีนี้แต่แค่นี้ สีนี้แต่แค่นี้ ใบเดียว ใบเดียวนะ ใบเดียวนะ ผ่านแล้ว
และพิธีมั่นก็เริ่มขึ้น เฒ่าแก่ก็จะมอบสินสอดทองมั่น ทำการรดน้ำมนต์โรยถั่วงาเพื่อเป็นสิริมงคล เจ้าบ่าวบรรจงสวมแหวนมั่นให้เจ้าสาวพร้อมทั้งมอบของขวัญชิ้นพิเศษ จากพิธีมั่นก็จะเป็นการไหว้สักการะพระภูมิเจ้าที่ รวมทั้งไหว้ผีเรือนผีบ้าน แล้วก็มาทำพิธีทางศาสนา มีการตักบาตร สังเกตการจับทัพพีของเจ้าสาวให้ดีนะครับ นั่นเจ้าสาวจับบนนะครับ และก็ทำพิธีรับมงคล ถอดมงคล มาถึงพิธีหลั่งน้ำสังแด่คู่บ่าวสาว ก็ต้องเตรียมตัวกันให้พร้อม รวมทั้งเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ เริ่มจากการสวมมงคล สวมมาลัย เจิมหน้า จากนั้นการรดน้ำก็เริ่มขึ้น โดยกินเวลายาวเหยียดมาก เล่นเอาคู่บ่าวสาวเหน็บกินเหมือนกัน จากพิธีรดน้ำก็มาถึงพิธีรับไหว้ เป็นพิธีที่ญาติผู้ใหญ่จะมอบของขวัญแต่งงานให้คู่บ่าวสาว เพื่อเป็นสินสมรส จากนั้นก็จะจดทะเบียนโดยนายอำเภอท่ามะกามาเองเลยนะครับ และท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็มาเป็นผู้มอบใบทะเบียนสมรสให้ และก็มาถึงการส่งตัวเข้าเรือนหอ ก็จะมีการปูเตียงโดยญาติผู้ใหญ่ที่มีชีวิตรักร่มรื่นยืนยาว โรยกลีบกุหลาบ พรมน้ำมนต์ มีการนอนเป็นตัวอย่างเอาสิริมงคล จากนั้นคู่บ่าวสาวก็จะขึ้นเตียงบ้าง รับคำอวยพร คำแนะนำจากบิดามารดาญาติผู้ใหญ่ และก็นอนเป็นพิธี
เอาหน้าชิดกันหน่อยหน้าชิดกันหน่อย หน้าชิดกันหน่อย อ่าอ่า หอมแก้มทีนึง หอมแก้มหน่อย เย้
นี่คือขั้นตอนงานแต่งงานในวันที่หนึ่งตุลาคม อีกสักครู่เราจะกลับมาพบกับคู่บ่าวสาวตัวจริงกันนะครับ